สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ถึงแล้วนะคะกับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดจันทบุรีค่ะ หรือเราจะเรียกง่ายๆว่าสวนผึ้งมะขามก็ได้นะคะ ดิฉันนางสาวพรภาเขาจารีค่ะ ผู้ดำเนินรายการวันนี้ค่ะ
ครับผมนายศิริศักดิ์แพทย์พันธ์ครับ
ค่ะนางสาวภัทรมนรัตนมาลานะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ
นั้นในส่วนของศูนย์ จะทำจุดเรียนรู้ไว้ภายในศูนย์ก็ประกอบด้วย จุดเรียนรู้การปลูกผักปลอดภัย ผักอินทรีย์นะครับ แล้วก็ผักยกแคร่ นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชม แล้วก็มีจุดเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งพันธุ์ต่างประเทศนะครับเพื่อที่ให้คนที่เข้ามาได้เห็นพฤติกรรมของผึ้ง เห็นองค์ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งอะไรต่างๆตรงนี้แล้วก็ประโยชน์ของผึ้งนะครับ จุดต่อไปก็คือจุดเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งโพรงอันนี้เป็นผึ้งพื้นเมืองนะซึ่งมันมีอยู่แล้วในธรรมชาติถ้าเราบริเวณไหนที่มีเกสรมีน้ำหวาน เราก็จะทำกล่องล่อให้เขาเข้าไปอาศัยเราก็จะได้ส่วนของ เป็นแมลงผู้ผสมเกสรผลผลิตพืชทางการเกษตรได้ในส่วนของ ผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งนะครับแล้วก็จุดต่อไปก็คือจุดเรียนรู้การเลี้ยงชันโรงนะครับชันโรงอยู่ในตระกูลของผึ้งไม่มีเหล็กแมลง นะเราส่งเสริมให้เป็นแมลงเพื่อผสมเกสร ผลพลอยได้ก็คือน้ำผึ้งจากชันโรงนะครับเกษตรกรที่เขาขายน้ำผึ้งชันโรงจะขายขวดละ 1,500 บาท ราคามันค่อนข้างสูง แล้วก็มีในส่วนของยางไม้ที่มันมีประโยชน์สามารถเอาไปสกัดทำยาอะไรต่างๆได้ผสมกับยาสีฟันอะไรต่างๆนะครับเราก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงชันโรง จุดเรียนรู้อีกจุดเรียนรู้หนึ่งก็คือจุดเรียนรู้การเพาะเห็ดฟางในตะกร้ากระทรวงเกษตรรณรงค์ในเรื่องของการหยุดเผาเราก็เลยต้องหาองค์ความรู้ ที่เกี่ยวกับวัสดุที่ใช้ทางการเกษตร เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเราเปล่าฟาง นะครับเอามาใช้ทำเก็บฟางในตะกร้าเก็บของอะไรต่างๆตรงนี้นะครับแล้วก็มีจุดเรียนรู้ในเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนเราจะใช้มูลวัวแช่น้ำไว้ประมาณ2 คืนนะครับแล้วก็มาใส่กระมังที่เจาะรูไว้ แล้วก็เอาพันธุ์ไส้เดือนใส่ลงไปประมาณ3 ขีด ไส้เดือนก็จะย่อยสลาย มูลวัวนะครับเดือนหนึ่งก็จะย่อยสลายหมดเราก็จะร่อนเอามูลวัวทำเป็นปุ๋ยเราก็จะลดในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่มันกินเสื่อมสภาพ แล้วก็มีจุดเรียนรู้ในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีด จิ้งหรีดเป็นแมลงที่เลี้ยงง่ายและขยายพันธุ์เร็วแล้วก็มีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับต่างประเทศเขาต้องการลดการบริโภคโปรตีนจากสัตว์ใหญ่ เขาก็เลยจะหันมาบริโภคโปรตีนจากแมลงเพราะว่าสัตว์ใหญ่เนี่ยมันจะสร้างมลภาวะที่มากใช้พื้นที่มากใช้น้ำเยอะนะครับ ดังนั้นตัวของจิ้งหรีดเลี้ยงง่ายและขยายพันธุ์เร็ว ตอนนี้กระทรวงเกษตรทำมาตรฐานฟาร์มจิ้งหรีดเพื่อให้ส่งจิ้งหรีดแช่แข็งจิ้งหรีดแข็งไปขายที่ต่างประเทศเขาก็จะซื้อเอาไปผสมกับสปาเกตตี้ผสมกับพาสต้าผสมกับอาหารเพื่อเพิ่มโปรตีน สามารถส่งไปที่อเมริกาสหรัฐญี่ปุ่นออสเตรเลียเม็กซิโกฟินแลนด์ ตอนนี้ หน่วยงานวิจัยให้ทุนมหาวิทยาลัยต่างๆไปวิจัยในเรื่องของ กระบวนการเลี้ยงให้ได้จิ้งหรีดที่สะอาดและก็ปลอดภัย ไปแปรรูปเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเป็นยาเป็นเครื่องสำอาง นะครับเพื่อที่จะรองรับการเลี้ยงและก็เพิ่มมูลค่าให้กับคนที่เลี้ยง มันก็จะเป็นช่องทางของประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยเหมาะสำหรับ อากาศมีอากาศเหมาะสำหรับการเลี้ยงแมลง อีกจุดเรียนรู้หนึ่งก็คือจุดเรียนรู้การปลูกพืชสมุนไพรนะครับในส่วนของกระบวนการเพาะการปลูกกรมส่งเสริมการเกษตรดูแล นะครับแต่ส่วนในเรื่องของการแปรรูปเป็นสมุนไพรเป็นยาต้องอาศัยมหาวิทยาลัยต่างๆต้องอาศัย โรงพยาบาลต่างๆที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือในการวิจัยและระบบชุมชนนะครับ
ต่อไปนะคะก็คือจุดการเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะมีพี่ๆคอยแนะนำผึ้งแต่ละสายพันธุ์ให้ชมนะคะ ไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นฐานการเลี้ยงผึ้งพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ๆกันดีกว่าค่ะว่า มีทำยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีผึ้งสายพันธุ์ไหนบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นผึ้งพันธุ์ต่างประเทศ เราจะใช้กระป๋องพ่นฟันนะครับ ใช้แกลบใช้ขี้เลื่อยใช้กาบมะพร้าวจุดให้เกิดฟัน แล้วก็พ่นไปที่ปากทางเข้าออกรังของผึ้ง แล้วก็พ่นไปที่บริเวณตัวของผึ้ง ผึ้งเขาจะลงไปด้านล่าง เราก็จะทำงานกับผึ้งได้ง่ายนะครับ มันจะเป็นการลด ความดุของผึ้งลงนะครับ แล้วเราก็ตรวจไปทีละ แผ่น นะครับ ในรังนี้จะมีนางพญาแค่ตัวเดียวนะครับ เขาก็จะมีหน้าที่ ผสมพันธุ์ ครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็มากลับลงมาก็จะเริ่มวางไข่นะครับ ดังนั้นนางพญาก็จะวางไข่ ถ้านางพญาสมบูรณ์ก็จะวางไข่ได้วันละ 1,000 ถึง 2,000 ฟอง นะ ตัวนี้จะเป็นนางพญา นะครับ ตัวนี้จะเป็นผึ้งตัวผู้นะครับ ตัวเขาจะอ้วนป้อมตาเขาจะโตนะครับ ตัวผู้ก็จะมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือผสมพันธุ์ผสมพันธุ์เสร็จก็ตายนะครับ ส่วนตัวเล็กๆในรัง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่คือผึ้งงานนะครับผึ้งงานเป็นผึ้งเพศเมียเหมือนกับผึ้ง นางพญา แต่ถูกสารของนางพญาควบคุมไม่ให้ผสมพันธุ์ไม่ให้วางไข่ ให้มีหน้าที่ทำงานตามอายุ อายุน้อยก็ทำความสะอาดรังนะครับพออายุมากขึ้นไปหน่อยก็ผลิตอาหารป้อนให้กับนางพญา นางพญาเขาจะหาอาหารกินเองไม่ได้จะถูกป้อนโดยผึ้งงานนะครับ พออายุมากขึ้นไปหน่อยก็กินน้ำหวานเข้าไปผลิตไข่ผึ้งสร้างหลอดรวงสร้างรังรังที่เราเห็นนี้นะครับผึ้งงานจะเป็นคนสร้าง นะครับพอ18วันต่อมพิษเริ่มสมบูรณ์ก็จะมีหน้าที่ป้องกันรังก็จะเริ่มต่อยได้ นะครับพออายุ22วันก็จะบินออกไปหาอาหารก็จะบินไปบินกลับ ทั้งวันนะพอมีแสงก็จะบินกลับบินไปบินกลับนะครับ อาหารของผึ้งจะมี2อย่างก็คือน้ำหวานจากดอกไม้นะครับ แล้วก็ละอองเกสร เพศผู้ของดอกไม้ นะครับ ตัวของ น้ำหวานผึ้งเขาจะดูด ไว้ในกระเพาะพักนะครับแล้วมาเก็บไว้ในมาคายไว้ในหลอดรวงเพื่อในรังเขาก็จะกระพือปีกไล่ความชื้นให้ความชื้นไม่เกิน20เขาจะไข่ผึ้งปิดไล่ลงมาเรื่อยๆน้ำผึ้งจะเป็นคาร์โบไฮเดรต จะมี องค์ประกอบก็คือน้ำตาลฟรุกโตสกับกลูโคสซึ่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวประมาณ 69% นะครับ นั้นตัวของน้ำผึ้ง จะเป็นคาร์โบไฮเดรต นะครับแล้วก็มีวิตามินมีเกลือแร่เล็กน้อยนะครับส่วน เกสร อันนั้นจะมีโปรตีนประมาณ 35% แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรต นะครับ
ต่อไปนะคะก็คือศูนย์การเรียนรู้ผึ้งชันโรงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูผึ้งชันโรงกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
อายุครบเขาก็จะออกมาเป็นตัว นะครับ
ที่ขาวๆก็คือมันฝอย
พอดีว่าเรานั่นออกนะครับมันก็เลยเสียไอ้ตัวนี้ ตัวมันยังอ่อนอยู่
อันนี้คือตัวอ่อนผึ้งใช่ไหมครับ
ตัวอ่อนครับ อันนี้คืออาหารที่ชันโรงงานเขาผลิต ใส่เอาไว้ในถ้วยนางพญาก็จะมาหย่อนก้นวางไข่ไอ้ถ้วยที่สร้างยังไม่เสร็จนี้นะครับเดี๋ยวผึ้งงานชันโรงงานเขาจะมา คายอาหารใส่ แล้วก็ นางพญามาวางไข่ก็ปิดหลอด พออายุครบ ก็จะออกมาเป็นตัว
ก็คือรังทั้งหมดนี่คือทำมาจากยางไม้เลยใช่ไหมครับ
ยางไม้พวกนี้เก็บจากตาไม้จากต้นไม้มาเขาจะมาไว้เป็นวัตถุดิบในการสร้างพวกนี้ นะครับสร้างถ้วยพวกนี้สร้างถ้วยเก็บน้ำผึ้งเก็บเกสร ไอ้ส่วนพวกนี้มันจะผสมกับไข่ผึ้งด้วยไอ้รังผึ้งที่เราเห็นเมื่อสักครู่มันจะเป็นส่วนของไข่ผึ้ง นะครับยางไม้จะไม่ค่อยมีแต่อันเนี้ยยางไม้มันจะเยอะเขาป้องกันที่จะให้น้ำผึ้งเนี่ยไม่บูดไม่เสีย นะ นั้นในตัวของยางไม้หรือว่าโพลิสเนี่ยสามารถเอาไปสกัดทำยาได้ นะครับนั้นโครงสร้างภายในรังแต่ละสายพันธุ์จะแตกต่างกันตามชนิด ปล่องปากทางเข้าออกรังก็เหมือนกันแตกต่างกันตามชนิด
ต่อไปเราไปดูโรงเพาะเห็ดกันนะคะ ไปกันเลย ถึงแล้วนะคะโรงเพาะเห็ดเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าเขามีวิธีการทำยังไงบ้าง มากันเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับจุดเรียนรู้การเพาะเห็ดต่อไปเราไปจุดการเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนกันดีกว่าค่ะ ไปกัน ก็ถึงแล้วนะคะกับจุดการเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือน เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่ามีไส้เดือนสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ เข้ามาเลยค่ะ
ค่ะฐานเรียนรู้นี้จะเป็นเรื่องการเลี้ยงไส้เดือนค่ะ ไส้เดือนจะมีอยู่ 3 สายพันธุ์ค่ะ มี พันธุ์ AF Tiger Worm แล้วก็ Blue Worm ค่ะ ด้านในเลยค่ะ อย่างนี้จะเป็นพันธุ์ Tiger Worm ค่ะ แบบนี้จะเป็น AF ค่ะ
แล้วเราก็จะนำพันธุ์ไส้เดือนมาใส่กระมังละ3ขีดนะครับ เดือนหนึ่งเขาก็จะย่อยสลายมูลวัวหมดนะครับ เราก็จะทำการร่อนเอา ปุ๋ยไปใช้ อันนี้เป็นปุ๋ยที่เราได้นะครับ อันนี้พร้อมที่เราจะเอาไปใช้นะครับ อันนี้เราก็จะไปใช้กับพืชผัก แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ไม้ผลนะครับ เพื่อที่จะลดปุ๋ยเคมีนะครับลดการใช้ปุ๋ยเคมี
ก็จบไปแล้วนะคะกับการดูการเพาะเลี้ยงไส้เดือนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ จุดการเรียนรู้การเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ว่าเราจะเห็นจิ้งหรีดสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่เป็นคนแนะนำนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทางศูนย์เราจะเลี้ยงจิ้งหรีดอยู่2สายพันธุ์ค่ะ ก็คือทองแดงแล้วก็จิ้งหรีดบ้านหรือว่าสดิ้งนะคะ สองบ่อนี้จะเป็นทองพันธุ์ทองแดงค่ะ ยังเป็นตัว อ่อนอยู่ตัวเล็กอยู่ การให้น้ำนะคะจะนำขุยมะพร้าวไปต้มในน้ำเดือดค่ะ แล้วก็มาใส่จานเล็กแล้วก็เทน้ำเพื่อเป็นการให้น้ำจิ้งหรีดนะคะ ส่วนอาหารจะเป็นการนำ ข้าวโพดกับรำมาบดผสมกันค่ะ ส่วนบ่อนี้จะเป็นสดิ้งค่ะ อายุของสดิ้งจะอยู่ประมาณ 30 วันค่ะ เมื่อโตแล้วเราจะเปลี่ยนการให้น้ำเป็นการใส่ถาดแล้วก็นำผ้ามาวางไว้บนถาดแล้วก็เอาน้ำใส่ขวดตัดแล้วก็ครอบ แล้วก็วางให้ ได้เลย
ต่อไปนะคะก็จะเป็นศูนย์การปลูกพืชสมุนไพรนะคะ
พวกขิงข่าตะไคร้นะครับโหระพาพวกนี้มันก็เป็นสมุนไพรเกือบทั้งหมดนะครับเพียงแค่เราจะเอาพวกนี้มาใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับ มันก็จะสามารถเป็นสิ่งที่บำรุงร่างกายของเราได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ จุดสาธิตในเรื่องของ ผลผลิต การแปรรูป น้ำผึ้งอะไรต่างๆพวกนี้ครับ
อันนี้นะคะก็คือศูนย์ผลิตภัณฑ์ศูนย์ผึ้งจันทบุรีค่ะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมาย ให้เราได้เลือกซื้อหรือรับชมกันเลยนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นดอกกาแฟหรือเปล่านะครับ ชั้นสีกลิ่นรสจะแตกต่างกันตามชนิดของดอกไม้นะครับ แล้วเราชิมได้ว่ารสชาติเราชอบแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ น้ำผึ้งแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผึ้งทั้งหมดนะครับ ผึ้งเก่าเราก็เอามาหลอมเราก็จะได้ไขนะครับไขนี่เขาจะเอาไปทำเทียนน้ำมนต์เอาไปทำเทียนใช้ในงานพระราชพิธีไปทำยาหม่องนี่เราก็จะมาเป็นส่วนผสมของยาหม่องนะครับในตัวของยาหม่องก็จะผสมด้วย หลายชนิดพวกสมุนไพรเข้าไปเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพนะครับในตัวของสบู่ก้อนนะครับก็มีส่วนผสมของน้ำผึ้งของโพรโพลิสนะครับของนมผึ้งปนเข้าไปเพื่อที่จะให้มันมีคุณภาพนะครับในเรื่องของ โลชั่นเราก็จะเอาเกสรใส่เข้าไปเอานมผึ้งใส่เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของสบู่เหลวนะครับมีในเรื่องของลิปบาล์มที่ใช้จากไข่ผึ้งมาทำนะครับแล้วก็ครีมนวดเท้าอะไรต่างๆนะครับก็จะเห็นว่ามันมีผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างหลากหลายจะเป็นผลิตภัณฑ์ ด้านสุขภาพนะครับแล้วก็บำรุงผิวพรรณอะไรต่างๆพวกนี้
ก็ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นกิจกรรมมากมายแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆมากนะคะที่ให้ความรู้ แต่อยากจะบอกน้องๆอีกทีนึงก็คือ อยากจะให้พี่บอกหน่อยว่าเราเข้ามาช่วงเวลาไหนได้บ้างคะ
ก็ปกติแล้วสถานที่ราชการก็จะเข้ามาสะดวกก็คือในช่วงของเวลาราชการก็คือ 8:30 นถึง 16:30 นนะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็สามารถเข้ามาดูได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะมีเจ้าที่คอยต้อนรับแล้วก็คอยดูแลให้คำแนะนำนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่สะดวกในวันธรรมดานะครับมาเสาร์อาทิตย์เราก็เปิดเราให้คำแนะนำได้ด้วยครับ
เราสามารถ walk in เข้ามาเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ กินเข้ามาได้เลยครับ สถานที่ราชการบางทีบางท่านอาจจะ เกรงนะครับสถานที่ราชการสามารถที่เข้ามา ดูมาชมได้ในเวลาราชการนะ ถ้าเวลาหลังเวลาราชการมันก็จะอาจจะไม่สะดวกครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไป